สวัสดีจ้า วันนี้แม่มาในเมนูโบราณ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 ฤดูนี้ส้มซ่าออกเยอะเลยหาเรื่องทำเมนูนี้มันมีส่วนผสมของส้มซ่า หมี่กรอบโบราณของแม่มาแล้วจ้า อันนี้ก็โบราณไม่หลายร้อยปีเท่าไหร่เพราะว่าแม่ใส่ไม่ครบเอาที่ว่าเรากินทำกินง่ายสบายๆถ้าขืนโบราณมากก็พอดีต้องย้อนเวลาไปทำอีกยุ่งวุ่นวายไปหาวัตถุดิบอีกยากเนาะมาดูส่วนผสมหลักๆของเราดีกว่าว่ามีอะไรบ้างก็ต้องมีกรอบเส้นหมี่มีสองแบบนะหนูจะเอาไปล้างน้ำแล้วผึ่งก็ได้มันจะกรอบแบบกรอบแล้วนุ่มแต่ถ้าเกิดแบบไม่ล้างน้ำแบบนี้ เอาออกมาจากแผ่นอย่างนี้ แล้วขยี้ขยี้ขยี้อย่างนี้มันจะฟูแล้วกรอบนานแต่ถ้ากรอบนุ่มหนูต้องเอาไปล้างน้ำก่อนมีสองแบบนะกับการทำหมี่เต้าหู้เต้าหู้ขาวธรรมดาเหมือนที่เราใส่ผัดไทยอย่างนี้แหละลูกไข่ส้มซ่าอันนี้ต้องมาแน่นอนเลยส้มซ่าคู่กับหมี่กรอบวันนี้แม่ทำหมี่กรอบสไตล์ส้มซ่ากุ้งแห้งสีส้มกุ้งแห้งสีชมพูน้ำซอสมันเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรมั่งน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวมะขามเปียกอันนี้ในตัวของซอสส่วนในเรื่องของการผัดก็จะมีน้ำมันกับหอมแดงส่วนเครื่องเคียงก็จะมีนี่เลยถั่วงอกต้นหอมมะม่วงดิบถั่วพูใบบัวบกเยอะเรื่องเข้าไปอีกหั่นเต้าหู้ให้ดูก่อนว่าเป็นเต่าเล็กๆเดี๋ยวเราก็เอาไปทอดกรอบอีกทีหนึ่งอันนี้แม่ทอดมาเป็นแบบ ทอดมาเป็นนิดๆหน่อยๆก่อน ทอดมาไม่ให้มันเละ นี่เลยส่วนส้มซ่าเราคั้นน้ำมันออกมาเราเอาผิวมันมาซอยน้ำเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมของซอสส่วนตัวผิวเนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมเวลาเราที่เอาไปคลุกนะเออมันทำได้สองแบบอารมณ์คล้ายๆผัดไทยแต่ต่างกันตรงที่ว่าผัดไทยเส้นไม่กรอบน้ำซอสผัดไทยมันจะมีส่วนผสมไม่เยอะเหมือนน้ำซอสของ หมี่กรอบปะเดี๋ยวไปหน้าเตากันเลย การทำหมี่กรอบเนี่ยมันมีขั้นตอนการทำของเขาว่าควรทำอะไรก่อนหลังเพราะว่าการทอดหมี่เนี่ยเราจะน้ำมันร้อนๆมากใช่ไหมพอน้ำมันเริ่มร้อนน้อยๆเราก็ทอดเต้าหู้ลงไปก่อนเพราะว่าการที่เราทอดเต้าหู้น้ำมันมันจะไม่เสีย อันนี้มันเป็นเป็นหมี่กรอบที่มีเครื่องเคียงหมี่กรอบที่มีผักเคียงแต่ถ้าหมี่กรอบขายทั่วไปอ่ะไม่ต้องมีผักเคียงก็ได้บางเจ้าเขาทรงเครื่องเขาอาจจะใส่ถั่วใส่ใบมะกรูดใส่อะไรนะหมี่กรอบสมุนไพรของเขาน่ะก็แล้วแต่ว่าใครจะมาดัดแปลงยังไงแต่ดั้งเดิมน่ะหลักๆคือมันอยู่ที่ตัวน้ำซอสกับการทอดหมี่ เนี่ยช่วงที่เรารอเต้าหู้กรอบเราก็ตีไข่รอเลยนี่ตีไข่ไว้เลยการตีไข่เนี่ยหนูตีให้แบบ ไข่แดงไข่ขาวมันเป็นเนื้อเดียวกันเลยเวลาเราทอดเนี่ยแพรเราจะได้สวย ใส่ลงไปเลย ไข่แพร แพรไข่ของเรา ทำอย่างนี้นะ มันเหมือนไข่ฟูที่เป็นกรอบๆอ่ะแต่เพียงแต่ว่าเราทำให้มันเป็นแพร เราก็ตักขึ้นไปพักไว้ มันก็เป็นไข่แพรในลักษณะนี้นี่ ทำตัวหมี่กรอบ ตักขึ้นโลดอุ้ย เรามาทำในส่วนของน้ำซอสกันนี่เลยก็เอาหอมแดงที่เรานั่นเจียวลงไปเลยนี่ เจียวลงไปเลย น้ำปลาลงไปเลย มะขามเปียกลงไปเลย น้ำตาลลงไปเลย แม่ทำเยอะหน่อยทำให้หนูเห็นภาพถ้าทำน้อยๆแล้วมันไม่เห็นภาพ ใส่กุ้งแห้งสีส้มลงไปเลย ใส่กุ้งแห้งสีชมพูลงไปเลย ถ้าเราใส่สีส้มอย่างเดียวมันจะออกมาเป็นสีส้มถ้าใส่สีชมพูอย่างเดียวมันก็เป็นชมพูแต่เนี้ยมันจะเป็นส้มแดงอ่ะส้มอมชมพูสวยงามมีหนูจะเป็นหมี่ที่สวยงามลูก อืมบางสูตรนะที่เขาขายเขาก็ใส่แบะแซใช่ไหมแต่อันนี้คนโบราณโบราณนะเขาไม่ใส่เพราะว่าเขาทำเสร็จแล้วเขาเสิร์ฟเลยพร้อมเครื่องเคียงน่ะเสิร์ฟแล้วก็กินเลยเพราะว่ามันเป็นหมี่กรอบทรงเครื่องที่แม่ทำเนี่ยแต่ถ้าหนูจะทำขายหนูก็ไปใส่แบะแซเอาให้มันเหนียวเกาะนานๆน่ะ ปิดไฟแล้วใส่ส้มซ่าลงไป เราอย่าใส่ส้มซ่าในขณะที่เราเปิดไฟแล้วผัดไปนะเดี๋ยวมันจะขมแล้วก็ใส่ส้มซ่าลงไป อันเนี้ยหอมสดชื่นมากเลยแล้วก็มันจะทำให้มีรสเปรี้ยวซึ่งมันจะเปรี้ยวนุ่มกว่าการที่เราใส่มะนาวหรือว่าใส่โอ้มันมันอร่อยอ่ะมันมันเปรี้ยวแบบนุ่มนวลอ่ะหนูจะเอาไปผัดในกระทะก็ได้นะเอาหมี่ที่เราทอดแล้วคลุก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 ลงไปเลยก็ได้แล้วหนูจะไปคลุกในกะละมังก็ได้แต่วันนี้แม่จะไปคลุกในกะละมังให้หนูเห็นภาพการคลุก ไป แล้วก็เอาอันนี้ใส่ เต้าหู้ แม่แม่ใช้มือนะลูกนะ เนี่ยหนูก็ขยุกขยุกเนี่ย โอ้สบายใจดีออก แล้วก็นี่ผิวส้มซ่าหนูก็ใส่ผิวส้มซ่าลงไป เดี๋ยวแม่จะปั้นหมี่ให้เป็นหมูให้เป็นหมูเด้ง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 โอ้โหมีกรอบของแม่ หนู นี่นะ ความบุ๊บ โอ้โหสร้างสรรค์ไหม เสร็จแล้วก็แผ่ไข่สร้อยระยะของแม่วางลงไปเลยสิคะรออะไร ถั่วงอก มะม่วง ถั่วพูลูก ใบบัวบกลูก ใครทำสวยพ่อแม่ก็ตามใจนะลูกแม่บอกวิธีเฉยๆว่ามันเป็นที่มาที่ไปมันเป็นแบบนี้ชีวิตแม่ก็ได้แค่นี้แล้วลูกเอ้ย อันนี้เป็นตกแต่งเอาเอาอันนี้แต่งนะลูกถ้าหนูไม่แต่งหนูก็หนีตามกันไปลูกเออ เรียบร้อยแล้วจ้าโอ้โหแม่แต่งจาน สร้างสรรค์ไหมลูกบอกแล้วถึงมือแม่สบายอยู่แล้วนี่เห็นไหมดูฝีมือการแต่งจานของแม่สร้างสรรค์ไหมโอ้โหวันนี้มีมือสวยงามดูแพรไข่ของแม่เดี๋ยวเอาสร้างสรรค์ออกก่อนนะชิมไม่ถนัด หอมกลิ่นส้มซ่าจังเลยอ่ะ กินหมดไหมเนี่ยคำเนี้ย อือหือโอ้เสียงกรอบนะหอมส้มซ่ามาก อืมอร่อยบอกต่อเลยหนูจะกินสไตล์นี้ก็ได้นะลูกคุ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 กให้เข้ากันแล้วก็กินกินกินเลยอร่อยคือหมี่กรอบเนี่ยมันหวานนำหวานนำพอเราอยากได้เปรี้ยวเราแนมด้วยมะม่วงบีบมะนาวใส่ลงไปก็ได้มันจะมีมะนาวเพิ่มอีกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่หนูถ้าชอบความเผ็ดหนูก็กินพริกที่โรยไปด้วยมันก็จะครบรสมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็มคือมีเผ็ดมีอะไรมันเป็นอะไรที่ครบรสคล้ายๆผัดไทยนะลูกแต่ว่ามันเป็นอารมณ์กรอบๆอย่างอันเนี้ยหวานเปรี้ยวแล้วตัดด้วยเค็มนิดๆเวลาคลุกกินเข้าด้วยกันนะอร่อยมากได้เทคนิคดีๆจากแม่ไปแล้วได้เมนูดีๆจากแม่ไปแล้วให้กำลังใจแม่หน่อยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งไปแล้วเด้อไปกินหมี่กรอบทรงเครื่องของแม่โอ้โหพูดแล้วน้ำลายแตกอีกแล้วอืม หืมกรอบอร่อยมากอ่ะอืม